มาดูคำถามข้อนี้กันค่ะ คุณผู้ชมถามอาจารย์อดัมมาว่า อย่าถือสาเลย ภาษาอังกฤษจะพูดยังไงค่ะอาจารย์อดัม
ง่ายๆครับ อย่าถือสาเลย <laughs> โอเค อย่าถือสานะครับ ที่อดัมเล่นมุกแบบนี้ประจำนะครับเฮ้ย
ดิฉันไม่ถือสาค่ะ แค่ทำเป็นไม่รู้จักเฉยๆค่ะ
อาจจะบอกว่า don't hold it against me ก็ได้นะครับ don't hold it against me ก็คืออย่าเอามันมาวางนะฮะ พิงตัวฉันนะฮะ
พิงเอาไว้
<laughs> พิงไว้นะครับ เพราะว่า against นะฮะแต่ว่าจริง
against
ๆ มันแปลว่าอย่าถือสาหรือว่าอย่าจองเวรจองกรรมนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นถือสาทั่วไปแบบว่าอย่าไปสนใจอาจจะเป็นแบบ
เออ
don't take it to heart นะฮะ
อืม
หรือ don't worry about it นะฮะอย่าไปคิดมาก อย่าไปเป็นห่วงนะหรืออย่าไปกังวลเรื่องนั้นนะครับ don't worry about it นะครับหรือ
ค่ะ
don't take offense offense ก็คืออย่าขุ่นเคืองหรือว่าอย่าคิดมากนะครับ อย่าน้อยใจประมาณนี้นะครับ
อ่าฮะ
ก็คือ don't take offense นะครับหรืออย่าถือสานะครับ
ค่ะ
แต่ว่าถ้าเป็นแบบว่าทำอะไรลงไปนะครับ แล้วก็ ทำให้คนอื่นโกรธนะครับ
จะก่อให้เกิดความแค้นความอาฆาตพยาบาทเกิดขึ้น
ทำไมอินกับเรื่องนี้มากนะครับ
ไม่ถือสาไม่ได้ไหม
เหมือนเคยเกิดกับซู่ชิงเหรอครับ
<laughs> ไม่บอกค่ะ
ก็จะบอกว่าอ่ะ I'm sorry ขอโทษนะครับ I made a mistake.
อ่าฮะ
I didn't mean to ไม่ได้ตั้งใจ I didn't mean to. I didn't do it on purpose ไม่ได้ตั้งใจนะครับ Please don't hold it against me อย่างที่บอกนะครับ
อืม
หรือ
อย่าถือสาผมเลย
อย่างนี้นะครับ หรืออาจจะเป็นคำว่า don't hold a grudge against me นะครับ
อือหือ
hold a grudge ก็คือนั่นแหละเราโกรธแค้นนะครับ แล้วก็อยากแก้แค้นหรือว่าจองเวรจองกรรมนั่นเองครับ
ค่ะ
ก็คือ
ค่ะ
reserve karma เอาไม่ใช่ฮะ
<laughs> จองกำ
จอง gum นะฮะจองหมากฝรั่งนะครับเอาไม่ใช่ฮะโอเค gum ก็คือหมากฝรั่ง gum ฮะ
พอแล้ว
Hey, don't hold it against me, please. Okay, all right.
อย่าถือสาดำเลยนะคะก็ยูรู้กันอยู่ว่าเล่นมุกแบบนี้ประจำนะคะไม่ต้องถือสาหรอกค่ะ
หรือประโยคนี้นะครับ ถ้าบอกว่า He has a grudge against me because of something I did many years ago นะจะแปลว่าเขาถือสาหรือว่า
คือเขายังรู้สึกว่าเขายังจองเวรยังมีความแค้นอย่างจองเวรจองกรรมอยู่เพราะว่าสิ่งที่คุณน่ะได้ทำลงไปเมื่อหลายปีที่แล้ว
จอง
What did you do?
I'm not going to tell you. I can't even remember. จำไม่ได้เลยนะครับ เป็นเรื่องเล็กๆ น้อยๆนะครับ It was so petty. I don't know why he can't get over it นะครับ จริงๆ แล้วอยากให้เขาทำใจกับเรื่องนี้ให้ได้นะครับ แล้วก็
ค่ะ
ให้อภัยอดัมนะครับ I hope that he can get over it and forgive me. Okay?
ไปแย่งของกินเข้ามาแน่ๆเลยอ่ะ
Yep, you're right. Yes, I jacked his food.
<laughs>
Jack แย่งนะครับ หรือว่านี่ฮะ I snatched.
อ่า
I snatched. I stole ฮะ อันนี้แถมคำแสลงด้วยครับ โอเค
ค่ะ คุณผู้ชมคะอาจารย์อดัมก็ได้บอกไปแล้วนะคะ ว่าถ้าต้องการที่จะพูดอย่าถือสา เช่นในความหมายของคำที่อย่าใส่ใจอย่าไปคิดมากเลย รวมไปถึงการถือสาในแง่ที่ไปถึงการอาฆาตพยาบาทจองเวรจองกรรมจะพูดภาษาอังกฤษว่ายังไงคะ
Immoral. He is a very immoral person. เป็นคนที่ไม่มีศีลธรรมนะโอ้แรงนะหรือถ้าเป็นคำที่ขึ้นต้นด้วย
แรง
L ก็ใช้ il นะครับ เช่น this is illegal นะอันนี้ผิดกฎหมายนะครับ illegal หรือ
ไม่ต้องมา in หรือว่า illegal
ใช่ illegal นะฮะหรือเหมือนกันกับ
ค่ะ
R นะครับ ถ้าขึ้นต้นด้วย R เช่นคำว่า regular ปกติธรรมดา
อืม
irregular ผิดปกตินะฮะ
ค่ะ
irregular โอเคหรือ